สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านหนองคูน้อยครับตำบลหนองคำ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับสวัสดีครับเจนุ่นครับเฮียบอยครับผมสวัสดีเด้อมื้อนี้มาขออนุญาตมาเยี่ยมชมฟาร์มเนาะครับเนาะซึ่งกับผมก็เห็นแล้วว่านี่แหละครับการจัดบริหารการจัดการบริหารต่างๆเพิ่นก็ถือว่า โอเคนะครับเนาะ
ค่ะ
ในระดับที่ ถือว่ามาตรฐานเนี่ยให้พี่น้องได้ศึกษาต่อยอดไปเนาะเบิ่งเป็นแนวทางแหละครับเพื่อศึกษาไปนำกัน ขออนุญาตชมขึ้นทั้งโรงเรือนครับผมตามครับผม ด้วยกันเลยนะครับ กับเฮียกับเจเพิ่นมาเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบเนาะเจเนาะขออนุญาตขึ้นชมโรงเรือนนะครับเนาะเพื่อถ่ายทำพี่น้องรับชม
ค่ะ
ก่อนที่เลี้ยงมันก็ต้องทราบแนวทางก่อนเนาะเจเนาะ เขาคิดยังไงครับเริ่มแรกเขายังอยากเอาแพะเขามาเลี้ยงนะครับผมเริ่มจากยังไงครับผม
คันเริ่มแรกอะค่ะคือซื้อเขามาประมาณตัวสองตัวเพื่อว่าจะมาเลี้ยงแบบความสวยงามเลี้ยงเล่นเล่นจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็มีการเจ้าของนั่นก็ เราก็เลยศึกษาจาก
ครับ
YouTube แหน่ Facebook แล้วก็ค้นหา
ครับ
ไอ้กลุ่มที่เขาเจ้าเลี้ยงแพะเลี้ยงหยังนั่นนะ
อืม
แล้วก็ไปพ้อหลักการตลาดเขาเจ้าว่าเออ แพะเป็นการความต้องการของตลาดนี่หลายแล้วก็มันบ่ตันน่ะค่ะ
ครับ ครับครับผมครับผม
ก็เลย มีความคิดคุยกันกับพ่อบ้านเนาะ
ครับ
กับเฮียบอยว่า เราเอาเงินจักก้อนหนึ่งเรามาลงแพะบ่
ครับ
เพื่อว่าจะเป็นแนวทางอาชีพต่อไปของครอบครัวจั่งซี้นะค่ะ
ครับครับผมครับผม จุดประกายจากผม เริ่มจากว่าเขาเอามาเลี้ยงทดลองเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เห็นความน่ารักของแพะ
แม่นค่ะ
ต่อมาก็เลยศึกษา
ค่ะ
อย่างละเอียดแล้วว่าแพะหนึ่งล่ะ รวมทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ
การขายการ อยู่การกินการเจ็บการป่วยเก้ก็ศึกษามาอย่าง
ศึกษาแล้วค่ะ
พอสมควรนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่คือแนวทางของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับต่อไปก็สิเก้เพิ่นพาชมเป็นต้นๆเนาะ
ค่ะ
บนโรงเรือนก่อนจังไปติดตามด้านล่างเนาะครับเนาะตามกันครับผม ปัดกับได้เบิ่งแพะน้ำกันล่ะครับนี่ครับต้นตัวของเพิ่นก็ซื้อว่าใส่ได้พอสมควรนะครับเสียเป็นลูกผสมเนาะครับเนาะ
ค่ะลูกผสม
การเลี้ยงแพะนะครับการเตรียมการเรื่องโรงเรือนเนาะเจ๊เนาะ เขาก็ต้องเน้นจังไดนะครับผม
ก็เตรียมการเน้นนี่ค่ะการแยกนะคะแยกเป็นสัดเป็นส่วนของโซนนี้ก็เป็นโซนแม่กับลูกค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะโซนแม่กับลูก
ครับ
แม่นเบิดค่ะ
อืมครับผมครับผม
เขาจะแยกไว้เพื่อการจัดการดูแล
ที่ง่ายเนาะครับเนาะ
เรื่องฉีดยาการให้อาหาร
ครับ ครับผม
นี่แหละค่ะมันจะบ่ได้ไปแล่นไล่จับกันมาเรื่อง
อื
ดูแลวัคซีนฉีดยาเขานี่นะ
ม ก็สวยๆน้ำกันครับผม
ค่ะ แล้วโซนนี้แม่นเบิดค่ะ
พวกความสะอาดก็ยังต้องเน้นแน่เนาะครับเนาะ
ความสะอาดค่ะสะอาดแล้วก็
พอแพะเพิ่นจะมักสะอาดแน่
น้ำนี่จะเป็นระบบน้ำหยังของเพิ่นนี่จะเป็นล็อกไผล็อกมันนะคะ
อืม ครับครับครับ
ค่ะ
อืม
นี่
ครับนี่ก็อีก
นี่ก็นี่แม่นค่ะ
ทางหนึ่งนะครับเนาะชมกันเรื่อยๆครับผมอันนี้ลาผ้าใบที่ผมเห็นเนาะเชียเนาะ
ค่ะ
พวกนี้เขาจะใส่ฤดูหน้าหนาวแม่นบ่ครับ
หนาวกับฝนค่ะ
อืมที่พี่น้องเห็นครับ
เป็นหลักเลยค่ะคือแพะเนี่ยเขาย้านอากาศหนาวแล้วก็พวกชื้นเนี่ย
อืม ครับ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 
เพิ่นจะแพ้มากเลยค่ะเพิ่นจะมีระบบทางเดินหายใจเขาจะบ่ค่อยดีนะคะ
อืม ครับผมครับผม
ค่ะ เขาต้องมีการคือในคอกนี่สังเกตเขาจะมีพวกเกลือแร่นะคะ
อืม ครับ
พวกเกลือแร่ให้ทุกคอกเลยค่ะ
อืมครับ
เพื่อไอ้เสริมให้เขา
อืม นี่เนาะหอยแมงซีเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็กินเนาะเพิ่นเนาะถึงเวลาเพิ่นกินเนาะเพิ่น
เพิ่นจะแม่นค่ะเพิ่นจะกินของเพิ่นเองค่ะมันจะมีทุกคอกให้
ครับผมครับผมครับผม อ่ะตามไปเรื่อยครับผม
ค่ะ
สวยๆงามๆลงกันครับตามไปเรื่อยครับ อืม อยู่นี่มีทุกสายพันธุ์คาๆกันเลยนะครับเนาะพอดีฮะพี่น้องอย่างมาเบิ่งก็จะได้เห็นหลายๆสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์ ค่ะแม่น มีทุกสายทุกแนวค่ะ
ครับ <laughs> โอ้บ่ได้เน้นสายพันธุ์
<laughs> บ่เน้นค่ะ
ใดโดยตรงนะครับเนาะโอ้ดีเด้แหละครับนี่
แม่นค่ะ
เป็นเลี้ยงเรื่อยๆเนาะเจ๊เนาะเกิดว่าผู้อยากเลี้ยงไม่ก็จะได้เบิ่งประมาณนี้ว่าสายพันธุ์นี้เลี้ยงจังใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายสายพันธุ์นี้
นะเกลือแร่เพิ่นก็กินน้ำเพิ่นไปเรื่อยๆแหละครับอื
กินค่ะกิน เพิ่นจะเลียของเพิ่นล่ะเพิ่นจะเป็นของเพิ่นเองเราแขวนไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ม ครับครับครับอืม
ค่ะเพิ่นจะเสริมของเพิ่นเอง
อืมอ่ะชมทุกคนครับเดี๋ยวเรื่องต่างๆจังสิสอดแทรกเข้ามาเนาะครับเนาะอืมตามครับผมตามเดี๋ยวนี้รอบนี้เขามีแพะยักษ์ตัวครับเจ๊
ประมาณ70กว่าตัวค่ะ
70กว่าตัวนะครับเนาะโอ้มือใหม่เหรอแพะเพิ่นเกือบร้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ เกือบ 100ค่ะ
นะ ตามครับผมตาม อีกล็อกหนึ่ง โอ้ล็อกที่สำคัญแม่นบ่ครับสำหรับมือใหม่
สำคัญค่ะสำคัญมากเลย
อืม
สำคัญมากสำหรับพวกนี้นะคะพวกคลอดใหม่
ครับ
หรือว่าคลอดที่มีอายุประมาณเดือนสองเดือนแน่นี่
ครับ
เฮาคือขังไว้แล้วก็การกินอาหารเพิ่นจะได้ทั่วถึง
อ
การกินืก็สิบ่มีการแย่งกันจั่งซี้นะคะ
ม ครับผมครับผม การเชี่ยวการชนก็จะป้องกันได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะ
อืม ตามครับผมตาม ด้านบนอาจจะเห็นบ่ชัดเจนนะพี่น้องเดี๋ยวจะไปปล่อยลงเบิ่งอยู่เนาะเจ๊เนาะ
ค่ะจะปล่อยลง
เดี๋ยวเขาจะได้เห็นอยู่ครับ พวกร้านอาหารนี่ก็ถือว่า เป็นมาตรฐานอยู่เนาะเจ๊เนาะ
รางอาหารนี่น้ำกับรางอาหารจะอยู่คนละด้านค่ะ
อืม
รางอาหารด้านหน้าน้ำจะอยู่ท้ายประตูค่ะ
โอ้ครับครับครับ
ค่ะ รางอาหารด้านหน้าน้ำจะอยู่ท้าย
อืม ครับผมครับผมอืมนะตามครับผมตาม พอดีของเก้เพิ่นอยู่นี่มันมีหลายสายพันธุ์นะครับ เวลาพี่น้องผู้อยากเลี้ยงเนาะ <coughs> เวลาเขาโทษครับ
ค่ะ
<coughs> เวลาผู้อยากเลี้ยงเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งก็จะได้เห็นหลายๆสายพันธุ์เนาะได้ศึกษาว่าแต่ละสายพันธุ์ เลี้ยงดูประมาณใดเนาะ
ค่ะ
<coughs> ใกล้เคียงกันบ่เจ้การเลี้ยงดูเขา
ก็
แต่ละ
สายพันธุ์นี่ สายพันธุ์ที่ว่าเราลูกผสมเราไปมันการดูแลเด็กก็ศึกษามาเพิ่นว่ามันดูแลง่ายเนาะเราก็เลยเริ่มจากนี้ก่อนนะคะ
ครับครับครับ
เริ่มจากแบบการเลี้ยงง่ายๆก่อนนั่นแหละค่ะ
แค่สิต่อยอดไปเนาะ
แม่นแม่นค่ะนี่พวกไอ้แม่ท้องค่ะ
ครับผม อืม
แม่ท้องท้องอ่อนๆ
ครับครับ
ท้องอ่อนๆนี่ประมาณ2-3 เดือนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
อืม
เราจะขังไว้เพื่อว่าหนึ่งการเฉี่ยวชนของเพิ่น
อืมอืมอืม
ย้านเพิ่นแท้งได้ง่าย
ครับครับอืม
ค่ะ สาเหตุคือการแท้งเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ท้องแรกๆการแท้งเนี่ยแหละเพิ่นจะหลักๆเนี่ยค่ะแล้วก็มันจะ
อ่า
ข้างหน้านี่จะเป็นท้องที่แก่นะคะท้องประมาณ
ครับครับ
4-5จะ4 เดือน4 เดือนกว่าเนี่ยค่ะ
ครับผมครับผมอืม
ใกล้คลอดแล้วค่ะนี่ค่ะช่วง
ครับครับ อืมตัวนี้ก็ม่านทองแก่เติบแล้วครับ
แม่นแม่นค่ะ นี่ใกล้ใกล้คลอดค่ะช่วง
อื ม
ใกล้คลอดเพราะท้องเพิ่นจะใหญ่ๆอัน
นี่
พวกนี้จะบ่ปล่อยลงคอกข้างล่างค่ะ
อืม
จะบ่ปล่อยลงข้างล่างค่ะ
ครับผมครับผม
เสี่ยงในการแท้งนำ
อืมอืมอืม
ค่ะมันเป็นของ
เวลาเพิ่นเดินเพิ่นอย่างเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่น
เฉียวชนกันเนาะครับอ่ะตามครับผมตาม
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งครับผม
แม่นเบิดค่ะ
น้ำก็ต้องให้สะอาดแน่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะน้ำต้องเปลี่ยนถ่ายทุกมื้อแล้วก็ให้เติมให้เต็ม
อืม อืม ครับครับครับ
ค่ะ ช่วงในอากาศร้อนๆนี่เพิ่นแฮ่งกินน้ำเก่งเลยค่ะอยู่นี่แพะอยู่นี่
โอ้ ครับคนเลี้ยงแพะต้องเป็นคนช่างสังเกตตัวนี้ครับ
สังเกตเบิดทุกอย่างคือมื้อต่อมื้อเลยค่ะ
อืมครับครับ
การดูแลมื้อต่อมื้อ
อ่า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 
ต้องเบิ่งซ่อมพฤติกรรมเขา
อืมใส่ใจนะครับเนาะเขาเอิ้นว่าใส่ใจครับผม
ค่ะใส่ใจว่ามื้อต่อมื้อค่ะ
จังว่าแพะมันก็สมบูรณ์พอสมควรนะครับ เก๋เพิ่น โรงเรียนผมก็แนะนำหลายคลิปแล้วเนาะถ้าผู้บ่มีเงินเนาะเจ้เนาะเฮ็ดปรับเฮ็ด drop ลงมากกว่านี้ก็ได้แม่นบ่
ได้ค่ะมีหลังคาบังแดดบังลม
อ่า ครับ อืมอืม
บ่ให้ฝนถูกแล้วก็บ่ให้มีอากาศหนาวชื้นหยังนี่ล่ะค่ะ
ครับครับครับ
เอาแบบมีแคร่ให้เพิ่น ห้อยนอนจั่งซี้
ครับครับครับ
ก็บังลมบังหยังให้เพิ่นบังฝนจั่งซี้ก็ได้ค่ะ
อืมอืม ผู้เริ่มต้นใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้เงินบ่หลายก็เลี้ยงแพะได้คือกันนะครับเด้อ
ค่ะค่ะได้ได้ค่ะ
มีพาพี่น้องมาเบิ่ง ชมเอา สาระเนี่ยของเพิ่นเนาะแล้วก็การจัดการที่มันมีมาตรฐานขึ้นแล้วก็พี่น้องจะเอาไปดัดแปลงไปใส่ในการเลี้ยงของพี่น้องนะครับนะครับผมครับผมอืม
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
พวกอาหารเฮากับธรรมชาติเฮาก็ให้เห็นบ่เจ้
อาหารให้มีฟาง
ครับ
มีเฟืองบ้านเฮานี่แหละค่ะเฟืองบ้านเฮาแหน่แล้วก็
ครับผมครับผม ครับ
หญ้าธรรมชาติกฐิน ใบกล้วย
อืม ครับ
ใบกล้วยต้นกล้วยนะคะเรามาสับใส่เครื่องสับบดแล้วก็อัน
ครับครับ อื ม
ใบไม้ธรรมชาติเลยค่ะเพิ่นกินง่ายนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เสริมโดยอาหารข้น ข้าวโพดหมักสินะคะ
หญ้าทั่วไปเนี่ยเนาะ
แม่นหญ้าทั่วไปกินหมดค่ะ
ครับผมครับผม
กินเลี้ยงง่ายค่ะเฮาจะให้ไว้จังซี่ล่ะ ย่ำจังซี่ล่ะค่ะให้อาหารคนอาหารเม็ดเป็นหลักแล้วกับพวกฟางพวกหยังให้ไว้เพิ่นเคี้ยวเอื้องกลางคืน
ครับ ครับ
ตลอดนะคะ
ฟางแห้งหญ้าแห้งเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะฟางแห้งหญ้าแห้งเฮาเพิ่นกินง่าย
ครับครับ ครับครับครับ
เพิ่นเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
นะต่อไปจะได้เอาแพะลงจากโรงเรือนเนาะเกียร์เนาะ
ค่ะ
ของเฮานี่เลี้ยงแบบกับบ่แม่นว่ายืนโล่งโดยตรงเนาะ
ค่ะก็คือ
กึ่งเนาะปล่อยลงน้ำแน่อยู่
บ่ปล่อยแต่พวกแม่ท้อง
อ๋อครับผมครับผม
เอาแล้ว
อ่ะต่อไปตามด้านล่างนั่งบันครับผม ปล่อยครับผมปล่อยเลยปล่อยเลย
ที่แบบนี้เราโตอยู่ แค่ถึงง้อยหัวง้อยหาง ก้มแพ้นะที่หลังลาจับก้มแน่ เออนั่นละ เนี่ยมันดี เออจับมันเออ จับใส่กล่องแน่น่ะ แม่บ่เห็น
ว่าน่าจะจำนวนแพะประมาณ70กว่าตัวนะเกียร์เนาะ
ค่ะ
จะลงด้านล่างพื้นที่มันยังปรับปรุงอยู่นะครับเด้อพี่น้องอาจจะยังบ่ลงตัวปานใดเนาะ ครับผมครับผม
ผมช่วงหน้าฝนค่ะ
ช่วงหน้าฝนครับ
ค่ะก็เลยทันได้เลี้ยง
พื้นที่เฮาทั้งหมดที่ผมถ่ายมาทั้งโรงเรือนทั้งหม่องเลี้ยงแพะเฉพาะหม่องเลี้ยงแพะเนาะเกียร์เนาะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ประมาณจากอาคารนี่เนาะค่ะ
ครับ
ประมาณ2 ไร่ค่ะ
2 ไร่เนาะครับเนาะโอ้
ค่ะ
ถือว่าหลายพอสมควร
ข้างล่างก็ต่อไปก็จะปรับปรุงเป็นถ้าความเป็นไปได้ในอนาคตเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
พี่น้องก็ได้เห็นนี่ละ แหล่งอาหารทั่วไปก็แนะนำมาคร่าวๆแล้วก็เป็นพวกผักเกษตรผักกระถินบ้านเฮาจังซี่เพิ่นก็กินเนาะเจ้เนาะ
แม่นแม่นค่ะ กินหมดค่ะ หญ้าน้ำนาจังซี้นะคะ
กินเนาะครับเนาะ
ค่ะหญ้าน้ำนา
ครับครับครับ
ค่ะ
นะพี่น้องเบิ่งด้านนี้นํครับผม หน้าน้ำไผ่น้ำหน้าเฮาเพิ่นก็กินเบิดนะครับเด้อพี่น้อง
กินค่ะกินง่ายกินหมดค่ะ
อ่ะนี่แหละบัดที่ได้ถามไปกอๆไปเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
สำหรับเลี้ยงเนาะเจ้ก็ต้องศึกษาอาการเจ็บป่วยของเพิ่นมาพอสมควรเนาะ
ค่ะ
ทุกคนที่เลี้ยงแพะจะต้องฮู้เนาะครับ อาการป่วยของแพะนี่เนาะมีหยังแหน่ครับผมถ้าสมมุติว่าเพิ่นเลี้ยงไปเฮาประสบปัญหาเฮาศึกษามาแล้วมันมีหยังแหน่ครับผม
อันดับแรกนี่คือเรื่องพยาธิเด้อค่ะ พยาธินี่อันดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราควบคุมพยาธิได้นี่แพะนี่จะบ่ค่อยป่วยเพราะว่าคันแรกๆมานี่นำแพะเข้ามาจากหลายๆหม้องเนาะ
ครับครับ
มันจะมี คือการขนย้ายนี่ล่ะอันดับหนึ่งก็คือเป็นหวัด
ครับครับครับ
ขี้มูกไหล แม่นแล้วก็เราก็เลยมาศึกษาจากไอ้ YouTube กับ ไอ้เพื่อนที่เป็นเรื่องแพะนำกันนะก็เลยโทรถามเพิ่นก็แนะนำยาว่าตัวนั้นตัวนี้เด้อช่วงถ้าเขาเป็นหวัด
ครับ
เป็นไข้
ครับ
เราก็เลยเอาตามที่เพิ่นว่ามาลองมาฉีดแล้วก็ ที่เพิ่นว่าให้ถ่ายพยาธินำก็ถ่ายพยาธิแล้วมันก็ดีค่ะเท่าเดี๋ยวนี้คือบ่มีหยังเลยค่ะ
ครับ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  บ่ค่อยป่วยเนาะ
บ่ป่วยค่ะ
โอ้รัก
แต่ว่าเราถ่ายพยาธิมานี่
ครับครับครับ อืม ช่วงหน้าฝนหน้าหยังจะพบบ่ครับ
หน้าฝนนี่เฮาจะบ่ปล่อยค่ะบ่ปล่อยลงแปลงเลยค่ะส่วนมากจะบ่ปล่อยเพราะเฮาจะขังเลยค่ะหน้าฝน
จะดีแม่นบ่ครับ
ดีค่ะหนึ่งเรื่องความชื้นนี่แหละค่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็พยาธินี่แหละค่ะหน้าฝนชื้นกับพยาธิเพิ่นจะมากับพวก หญ้าเปียกหญ้าหยังนี่แหละค่ะพวกนี้นะคะ
ครับครับครับ
พื้นแพะพื้นหยังนี่แหละแพะเพิ่นบ่มักเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมโยนให้เบิ่งโรงเรือนอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ
โรงเรือนกับสั่นได้พี่น้องต้องมีผ้าใบหรือผ้ากระสอบนะครับเด้อ
ค่ะ
กั้นไว้อย่าง มั่นคงแหละเนาะให้เพิ่น
ค่ะ
หนึ่งละต้องอุณหภูมิในหันก็จะพวกลมพวกหยังจะบ่ได้เข้าเนาะ
ค่ะ
แพะเฮาก็จะบ่ค่อยได้ป่วยนะครับเด้อพี่น้องก็เฮ็ดตามเพิ่น
ค่ะ ลมจะบ่ค่อยเข้าถึงแพะ
บ่โกกบ่โกก
ค่ะแม่น
โรงเรือนก็สูงประมาณของเจ้ประมาณเมตร50 บ่เจ้
เมตร 50ได้ค่ะ
ครับประมาณนี้เด้อครับเป็นต้นแบบพี่น้องก็ไปเฮ็ดกระดัดแปลงย่อยลงมาอีกก็ได้นะครับเด้อครับผมครับผม
เมตร50 ได้ค่ะ
ชมความน่ารักไปนำกันอันนี้ก็เป็นหญ้าทางธรรมชาติเนาะเจ้เนาะ
หญ้าธรรมชาตินะคะ
เอาเพิ่นก็กินคือกันครับผม
กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
ครับครับ อาการเจ็บป่วยก็มีช่องทางศึกษาชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ก็เลี้ยงแพะก็ศึกษาคันศึกษาให้ฮู้ก็บ่ยากเนาะเจ้เนาะ
แม่นต้องศึกษา นะเฮาก็ต้องเบิ่งมื้อต่อมื้อของเพิ่นนำล่ะค่ะสำคัญคือ มื้อต่อมื้อเฮาก็ต้องมาเบิ่งเพิ่นน่ะนะมาดูแลเบิ่งเพิ่นว่า บางตัวนี่เพิ่นสิยืนซึมบ่กินบ่
โอ
ถ้าตัวใดบ่กินนี่เฮาต้องเบิ่งเพิ่นแล้วเริ่มจับหูแล้ว
้ ครับ ครับ
จับหูถ้ามันมีหูเย็นเฮาก็ฉีดยาแก้ให้จังซี้นะคะถ้าเพิ่นเป็นจามหวัดนี่นิดนึง ก็ต้องเบิ่งเพิ่นนำเพิ่นกินอาหารได้เพิ่นก็คือปกติ
ครับครับ
ลางเทื่อขี้มูกเพิ่นจะหายไปเองซี้นะถ้าแดดมา
ลักษณะคนเลี้ยงแพะต้องเป็นคนใส่ใจอยู่ด้วยนะครับเนาะ
ใส่ใจมากมากเลยค่ะ
จุดเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ต้องเรียนรู้นะครับถ้าเพิ่นซึมเพิ่นหยังก็ต้องคือหมายความว่าเริ่มจะบอกว่าเพิ่นเริ่มจะมีอาการป่วยนะครับเนาะ
แม่นแม่นค่ะเพิ่นจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งของเพิ่นแหละเพิ่นบ่กินน่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
เพิ่นจะยืนซึมแยกตัวจากหมู่แม่นเลย
อ๋อครับผม พี่น้องก็ได้เห็นเรื่องอาการข้อควรระวังเนาะหันเนาะผมถามเจ้เพิ่นไปกับ
ค่ะ
โรคต่างๆต่อไปช่องทางการขายเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
สำหรับแพะนี่ถ้าเจ้ศึกษามาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นขายได้จังไดนะครับสำหรับแพะครับ
ก็ ขายทั้งได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
แล้วก็ชั่งกิโลลูกขุนนี่นะคะจะมีขุนน้อยขุนใหญ่
โอ
เพิ่นจะมีบอกอ้ยู่นะคะ
ครับครับครับ
ค่ะตลาดจะบอกอยู่ แม่พันธุ์จังซี้
ครับครับ
ก็ได้นะ
ตั้งราคาเป็นขายสายพันธุ์ได้คืองัวคือควายคือกันตัว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับครับโอ้ครับ ฮะเดี๋ยวชมนำกันเพื่อพี่น้องสนใจเนาะอยากศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
แถวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเนาะอำเภอใกล้เคียงแหละครับผม ขับมาบ้านอันนี้ถามเมืองล้านหยังก่อ
ร้านบอยอะไรค่ะ
บอยอะไรนะครับเนาะ
ค่ะ พิกัดมาร้านบอยอะไรบ้านหนองคูน้อยเลย
ครับครับครับ
ค่ะ
นะชมตู่แพร่ไปนำกันครับ หม่องนี้ที่ผมว่ามันดีคือว่ามันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะเพราะว่าสิเป็นบ่อก็มีนะครับ
ค่ะ มีค่ะ
บ่อแดง บ่อคาร่านี่ก็มีครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
ซาแนนนะครับ หรือสีดำ แองโกก็มีครับ
ค่ะ แองโก
ครับ มีคะกันให้พี่น้องได้รับชม เพื่อว่าช่วงนี้เฮา ถ้าพี่น้องมาเนาะ เจ๊เนาะ
ค่ะ
เพิ่นอยากแบ่ง ช่วงนี้เจ๊มีแบ่งบ่ครับ พอมีแบ่งบ่
มีค่ะ มีค่ะ เขามาฟาร์มเลยค่ะ เขามาเลยค่ะ
พอมี
เขามาเบิ่งเอาเลยค่ะ ค่ะ เขามาเลยค่ะ
อ๋อ ก็ดีตัวละครับ
มีแม่แบ่ง
ช่วงนี้รีบ <laughs> ผู้อยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ ชุดลูกคือตาฮักเลยครับ
หน่อยตาละ
สวยงามของเพิ่นอยู่เด้ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวใส่ได้ครับ ใส่ได้ หมู่นี้เป็นบ่อนะครับเด้อ คอแดงเลย
อันนี้พวกนี้มัน 2 เดือนกว่าจะ 3 ค่ะ
ครับ ครับ ศึกษาเรียนรู้ด้วยกัน นี่ล่ะที่เจ๊ศึกษามาเนาะ มันก็อยู่ที่วงเงินเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้พี่น้องเฮามีเงินทุนน้อยเนาะ ก็สามารถเลี้ยงแพะได้กันบ่เจ๊
ได้ค่ะ เริ่มต้นจากสามสี่โตก็ได้ค่ะ
เนาะ
เฮาก็ค่อยขยับขยายไป
ของเจ๊ก็จั่งซั่นคือกันเนาะ
ค่ะ
สามสี่โตแล้วก็
เฮาก็ต้องศึกษาก่อนนำเด้ บ่แม่นว่าซื้อเข้ามาปุ๊บแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าแพะมันจะเป็นจั่งใดมาจั่งใด เฮาก็ต้องศึกษา
โอ้
ศึกษา ครับ การดูแล การเอาใจใส่ การฉีดยา การให้อาหารว่าเพิ่นกินแบบใดแนะนำจั่งซี้นะคะ เฮาต้องศึกษาหลายอย่างนะคะ
อย่าเพิ่งเรียนลัดเนาะ
แม่น อย่าเพิ่งว่ามันลงแบบหลายค่ะ ต้อง
ครับ ครับ
ศึกษาก่อน ลงหน่อยๆก่อนสิก่อน
ครับ นะคะ ครับ ครับ ค่ะ เพราะทุกอย่างมันจะมีความเสี่ยง เขาก็ต้องศึกษาอย่างชัดเจนนะครับ
ศึกษาแล้วก็บ่แม่นเลี้ยงแบบแฟชั่นนะคะ ต้องฮักเขาเอาใจใส่เขา
ครับ
ก็ต้องดูแลเขาล่ะค่ะ เลี้ยงแล้ว
เฮามาเลี้ยงก็ต้องเฮ็ดเต็มที่
แม่นค่ะ
ช่องทางต่อไป ภายภาคหน้าก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งเนาะก็เอามาเลี้ยงเลยต้อง
แม่น ต้องดูแลเขา
เขาต้องดูแลเขา แม่นครับ
ต้องดูแลเขา
ครับผม ครับผม เป็นแนวทางที่ดี ดีมากๆเลยแหละครับ แนวทางแล้วครับเนาะ ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณเจ๊นุ่นเนาะเฮียบอยเฮาครับผม
จ้ะ
บ้านกับบ้านหยังก็เจ๊ เอาอีกจักเทื่อได้บ้านเฮา
บ้านหนองคูน้อยค่ะ
ครับผม
ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรค่ะ
ถ้าขันมากับขันมาฮอดแล้วบ่ฮู้จักก็ถามว่าร้านบอยอะไหล่บ่
บอยอะไหล่
อยู่ไสจังซี่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าสถานที่ฟาร์มเพิ่นก็หม่องที่ว่าน่ะมันอยู่คนละหม่องนะ ค่ะ พี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางทุกอย่างก็ได้ฮู้เนาะ ค่ะ จากการซักถามสนทนาครับเจ๊เพิ่น หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้พี่น้องผู้ที่เป็นมือใหม่กำลังคิดจะเลี้ยงเนาะ
ค่ะ
ก็มาศึกษาช่วงนี้เพิ่นก็พอมีแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาอยู่เด้อครับเด้อ
มีค่ะ
มื้อนี้ขอบคุณเฮียกับเจ๊หลายๆ เอาติดเบอร์โทรได้ไหมครับ ลืมตัวครับ เบอร์โทรเฮา
ค่ะ 086
ครับผม
385
ครับ
7901 จ้ะ 086
ครับ
865 3413 ค่ะ
ครับ มีปัญหาอยากปรึกษาเรื่องการเลี้ยงแพะเนาะ
ค่ะ
หรืออยากมาเยี่ยมชมก็ยินดีนะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผม มื้อนี้ลาไปก่อน จนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ค่ะ